กว่า เออคือเจ๊บางทีก็คิดหัวเดียวไม่ได้ไง ต้องพึ่งต้องพึ่งทุกคนด้วยอ่ะทุกคนใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างที่เจนุกแปะให้เลยตอนนี้ค่ะเหลืออีกยี่สิบคนสุดท้ายกลุ่มเต็มแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ถ้าสมมติศูนย์มาอีกเจ๊ว่าเลขซ้ำจะออกมาอีกแต่ว่าไม่ใช่ศูนย์สี่แต่ศูนย์สี่ติดไว้แต่เจ๊คิดว่าถ้าสมมติศูนย์มาต้องเป็นศูนย์อะไรที่เคยออกแล้ว ศูนย์แปดเคยออกแล้วศูนย์แปดเคยออกแล้วปะวะอย่าเพิ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้เลย อ่ะทุกคนเจ๊ขอถามความเห็นทุกคนหน่อยทุกคนว่าเลขศูนย์จะมาอีกไหมเรามาปรึกษาหารือกันคุยกันสิคุยกันดีกว่าบางทีเจ๊นั่งคิดคนเดียวคำนวณคนเดียวหัวเดียวมันก็มันก็ไม่ติ๊งต่าง มันก็ไม่ติ๊งต่างนึกออกปะ มันก็ไม่ติ๊งต่างเนาะ <coughs> มันก็ไม่ติ๊งต่างเอางี้เจ๊ขอถามความเห็นทุกคนเลยทุกคนว่าศูนย์ทุกคนว่าศูนย์มาอีกไหม อ่ะใครบอกมาพิมพ์มาใครบอกไม่มาพิมพ์ไม่มาแต่มันออกทุกศูนย์แล้วนะยกเว้นศูนย์สี่แต่ศูนย์แต่เลขสี่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะคะ ทุกคนคิดว่าไง อ่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะด่วนเลยถ้าถ้าสมมติมาหรืออาจจะมาตัวหลักร้อยวะ กดกลุ่มฟรีได้เลยนะกลุ่มฟรีเจ๊ยังทันนะเหลืออีกสิบคนคือกลุ่มเต็มละ จะปักลิงก์ให้ใหม่ ทุกคน ทุกคนว่ามาไหมเอ้ยแต่ทุกคนบอกว่าศูนย์มาอีกแต่ถ้ามาเจ๊คิดว่านะ ศูนย์สี่เราเอาไว้ในใจ ศูนย์สี่เอาไว้ในใจแต่ถ้าศูนย์มาเจ๊ว่าออกเลขซ้ำที่เคยออกไปแล้ว นึกออกไหม เจ๊ว่าออกเลขซ้ำที่เคยออกไปแล้ว iPad เขียนได้ป่าวะแป๊บหนึ่งนะทุกคนต้องเขียนได้ดิ iPad ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน เทนเวลาเขียน iPad เขียนเนี่ยออกเขียนโน้ตเหรอ
ไหนอะหมู
เวลากูจะเขียนอะ
นี่กดอันนี้ได้เลยอันใหม่อ่ะ เนี่ยก็เอาปากกาเขียนได้เลย
อ่ะทุกคน ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนขาใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะ
ในบ้านทำไมก็ไม่รู้
ทุกคนใครอยากเข้ากลุ่มฟรียังทันนะคะ อ่ะทุกคนดูนะ สิ่งที่ แป๊บหนึ่ง ทุกคนดูนะทุกคนกลุ่มฟรียังทันนะคะเจ๊เปลี่ยนลิงก์ให้ใหม่แล้ว อ่ะทุกคนดู ทุกคนดูนะ ศูนย์สองออกแล้วอ่ะศูนย์สองออกแล้ว ศูนย์สองอาจจะเขียนนะศูนย์สองศูนย์แปดอ่ะศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ล่าสุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สามก็ออกศูนย์สามออกสะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอุ๊ยออกทุกตัวเลยนะทุกคนศูนย์อันนี้คือออกแล้วนะออกแล้ว อันนี้คือออกแล้ว ทุกคนดูดิ ศูนย์วันนี้ทั้งปีเกือบเกือบไม่ใช่ทั้งปีสิก็ตั้งแต่ต้นปีอะเนาะ เลขศูนย์คือออกหมดแล้วศูนย์สองศูนย์แปดถ้าทุกคนคิดว่าศูนย์จะมาอีก ศูนย์สี่ยังไม่ออก ศูนย์สี่คือยังไม่ออก นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ศูนย์สี่ยังไม่มาแต่ไม่ได้แปลว่าศูนย์สี่จะมานะ ศูนย์สี่คือยังไม่มานึกออกไหม แต่ถ้าทุกคนคิดว่า ศูนย์จะมาอีกแต่เจ๊คิดว่ามาตัวอื่นแล้วแหละ ศูนย์สี่หรอแต่ศูนย์สี่เราเราตามอยู่แล้วทุกคนเข้าใจ feel ป่ะ ทุกคนเข้าใจ feel ป่ะว่าศูนย์สี่ทุกคนยังไงตามต่ออยู่แล้วงวดหน้าศูนย์สี่เนี่ยตามต่ออยู่แล้ว ตามต่ออยู่แล้วยังไงก็ตาม ศูนย์สี่ยังไงก็ตามแต่ แต่สี่มายากมากแต่ว่าทุกคนติดไว้ก็ดีแต่ถ้าทุกคนใจทุกคนทุกคนคิดว่าอุ๊ยเจ๊หนูว่าเลขศูนย์มาอีกเจ๊ว่าเลขซ้ำตัวใดตัวหนึ่งต้องกลับมาออกอีก หนึ่งศูนย์เจ๊ขอตัดก่อนนะหนึ่งศูนย์เจ๊ขอตัด ศูนย์สี่เนี่ยยังไงทุกคนตามต่ออยู่แล้วพูดถูกถูกต้องไหมศูนย์สี่อ่ะทุกคนตามต่ออยู่แล้ว อ่ะถ้าทุกคนคิดว่าศูนย์จะมาอีกแต่เจ๊คิดว่าเจ๊ตัดหนึ่งศูนย์มา แต่หนึ่งศูนย์หรอเอ้ยหนึ่งศูนย์ไม่ตัดดีกว่าอย่าพึ่ง แต่หนึ่งศูนย์หรอแป๊บนึงนะ ศูนย์ศูนย์เจไม่เอาอ่ะเอาตรงเจไม่เอาศูนย์ศูนย์อ่ะ ทุกคนขาใครอยากเข้ากลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลยตอนนี้ยังทันนะคะไม่ไม่เสียตังค์ไม่เก็บตังค์แม้แต่บาทหนึ่งค่ะ ลิงก์ด้านล่างที่เจนุปักหมุดให้ยังทันด่วนเลยค่ะลิงก์ด้านล่างกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าแอดไปแล้วเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งทักมาด่ามาประจานเจนุได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกลุ่มฟรีบอกฟรีคือฟรีค่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนรีบกดเข้าได้เลยเหลือยี่สิบคนสุดท้ายลิงก์ด้านล่างตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อ ทุกคนแต่ทุกคนคิดว่าศูนย์จะมาอีกเหรอวะ ทุกคนทุกคนคิดว่าศูนย์จะมาอีกเหรอ เจว่าศูนย์น่าจะพักก่อนไหมอ่ะ ศูนย์แปดอ่ะศูนย์แปดน่ากลัวนะถ้าสมมติจะมา ถึงบ้างมา ศูนย์แปดเนี่ยคือน่ากลัวนะ เนี่ยศูนย์แปดเนี่ย ถ้าสมมติจะมานะถ้าเจคิดว่านะศูนย์แปด อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรัฐบาลไทยออกหลอกเลขซ้ำก็น่าจะเป็นไปได้ ศูนย์แปดเนี่ยหนึ่งละในใจเจเนี่ยในใจเจเนี่ยศูนย์แปดละถ้าสมมุติศูนย์จะมาอีก ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์จะมาอีกเหรอวะทุกคนทุกคนว่าศูนย์จะมาอีกเหรอ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด มันเป็นไปได้หมดเลยว่ะทุกคน แต่ศูนย์สองขออนุญาตตัดก่อนนะศูนย์สองขออนุญาตตัดก่อน หนึ่งศูนย์เนาะ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์เนี่ย ถ้าสมมติทุกคนน่ะ ถ้าสมมติทุกคนคิดว่าศูนย์จะมาอีกเจ๊คิดว่าหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เนาะแต่เจ๊ไม่ได้ฟันธงนะคะอันนี้มานั่งคิดเล่นๆกับทุกๆคนนะ เนี่ยศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่จบเนาะ โอ้ ศูนย์จะมาอีกหรอ จริงดิ แต่เจ๊ขอตัดศูนย์สองนะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์สี่ เนาะ แต่ศูนย์สี่เจไม่ชอบอ่ะ ศูนย์สี่ไม่ชอบนะอันนี้บอกเลยว่าศูนย์สี่ไม่ชอบ ถ้างวดนี้ถ้ามาน่าจะมาบนไหมเออน่ามาบนแต่ มันจะออกอีกว่าศูนย์นะมันออกทุกศูนย์แล้วนะยกเว้นศูนย์ศูนย์กับศูนย์สี่แต่ถ้าออกศูนย์ศูนย์คือไม่ได้นะไม่ได้เลย ออกศูนย์ศูนย์ไม่ได้เลยนะ ลิงก์ด้านล่างนะคะแม่ยังทันนะ double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเป็นเพื่อนให้บอกมาจากไลฟ์สดเจนุกตอนนี้เลยค่ะยี่สิบคนสุดท้ายกลุ่มเต็มแล้วค่ะเป็นกลุ่มฟรีไม่เสียเงินค่ะเจไม่ได้หลอกทุกคน add ไป เออศูนย์สามเนาะศูนย์สามหรอไม่ชอบอ่ะมันออกบ่อยแล้วนะศูนย์สามหรอ ถ้างั้นก็ต้องเป็นทุกศูนย์เลยแหละทุกคน แต่จริงๆอันหนึ่งศูนย์ก็ไม่ชอบนะถ้าให้เลือกหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์เจเลือก ถ้าให้เลือกหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์เจเลือกสามศูนย์นะ อุ๊ย ถ้าให้เลือกนะ หนึ่งศูนย์กับสามศูนย์เจ๊ขอเลือกสามศูนย์ดีกว่า เดี๋ยวมันจะมาออกออมสินศูนย์สี่ หรือสี่จะมาแทนศูนย์โอ้ยมันเป็นไปได้หมดเลยทุกคนมันเดายากเนาะ ทุกคนพอทุกคนลองคำนวณเองดิทุกคนคิดว่ามันยากไหมรัฐบาลไทยอะ แนวทางยากนะทุกคนอยู่ที่ดวงเนาะ ถ้าศูนย์มาเราก็คิดไม่ได้เลยอะ ศูนย์จะมาอีกเหรอวะแต่ถ้ามาอีกมันต้องออกเลขเดิมล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆเลขที่เคยออกไปแล้ว ลิงก์ด้านล่างทุกคนถึงหนึ่งศูนย์จะไม่สวยแต่แต่หนึ่งศูนย์ ถึงจะเป็นเลขไม่สวยแต่ก็อาจจะมีสิทธิ์มาได้นะแม่ถ้างั้นคือทุกหางแล้วแหละทุกคนทุกหางเลยแหละ เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ต้องมีหนึ่งศูนย์เนาะ ศูนย์หนอศูนย์จะมาจริงๆหรอทุกคนเชื่ออย่างนั้นจริงๆหรอว่าศูนย์จะมาอีกอ่ะเขาถามหน่อย ทุกคนเชื่ออย่างนั้นจริงๆหรอคะว่าศูนย์จะมาอีก แต่ถ้ามาอีกก็ออกเลขที่เคยออกไปแล้วอะ รูดเนาะ อ่ะทุกคนค่ะกลุ่มฟรียังยังทันนะ รีบกดเข้าเลยลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วกดเพื่อนๆบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกเดี๋ยวเจนุกจะมีการสุ่มแจกหลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยด้วยนะคะ ใครแอดไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการสุ่มแจกหลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยด้วยนะคะเจ๊ยังแจกไม่หมดเลยนะคะพอดีว่า ลืมนะคะพระไม่ได้อยู่กับเจ๊นะคะตอนนี้เจ๊เอาพระมาอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการสุ่มแจกหลวงพ่อปลดหนี้จากวัดพระธาตุวายโยด้วย